We could take back someday. Oh, if only we could take back
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมคอเลสในเกม Wing Din Tis ไม่รู้ว่าอ่านออก เอ้ย อ่านถูกหรือเปล่านะ ผมก็ได้เล่นไปแล้วนะ ก็เป็นเกมใน Garena สามารถไปหาเล่นได้ ผมก็ได้เล่นไปแล้วเนาะ อาจจะไม่เล่นเริ่มแรกให้ดูนะ ก็ขอโทษด้วย ก็ไม่อยากให้รู้ว่าเป็นยังไงนะ เผื่อคนที่เล่นจะได้ตื่นเต้นตื่นใจนะครับ กับตัวเกมนี้ ก็เป็นตัวเกมที่ดีนะครับ หาเล่นได้ง่ายนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่รหัสผ่านของผมก่อนนะ รหัสผ่านของผมนะครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอเคครับ นี่นะครับ ก็คือตัวของผมนั่นเอง นี่ นะครับ หน้าตาหล่อเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวนะครับ เลเวล 18 เองนะครับ โอเค เราก็ไปกันเลยนะครับ เหมือนดันเต้นะครับ ใน Devil May Cry นะ เราก็ ไม่อาจจะมีมุกตลกแทรกในเกมนี้ได้นะ เพราะว่า จะเป็นเกมเล็กๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไป ตัดต่อพวกเกมเล็กๆก่อนนะครับ ส่วนเกมใหญ่ๆก็อาจจะเป็น cast เป็นเรื่องเป็นราว ส่วน Assassin นะครับ ไม่อยากพูดถึงเลยนะครับ ไม่รู้จะ cast จบหรือเปล่านะครับ ก็มีไอเทมมากมายครับ โอเคนะ เสียงเกมดูดังๆไปหน่อยนะ ออกนะ เราก็จะมาเล่นให้ดูคร่าวๆ คล้ายๆรีวิวไปด้วย เกมนี้มันค่อนข้าง อะไรอะ ทำไม มันแหลกอย่างนี้ นะครับ มันไม่น่าจะแหลกมาเกมแบบนี้ โอเคนะครับ อาจจะดูแหลกๆไปหน่อยนะ เอามาอัดนะครับ แหลกนิดนึง เราก็จะวิ่งให้ดูนะครับ ความแหลกของตอนนี้นะครับ frame rate ตกมากครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปล่าตัวกันนะครับ โอเค นะครับ โอเค เราก็จะมาดูกัน นี่การเข้าล่าตัวนะ มันก็จะเป็นรายชื่อเรียนนะ นี่ ถ้าเราคลิกไปที่ตัวนี้ฆ่ายังเนี่ย โอเคนะครับ เราก็จะมาดูนี่ ตรงหลอดนี้แปลว่าเรายังไม่ได้ฆ่านะ นี่เราจะไปฆ่าเจ้าตัวนี้กัน เลดอะไรไม่รู้นะ อ่านได้แค่นี้นะ <laughs> ดูดิ ทุกคนเขาเลเวลไหนกันหมดแล้ว โอเค เราก็จะไปกันนะ อะไร ฮึกฮึกฮึกนะครับ การอัดของเรานะ ไม่ราบรื่นนะ โอเค โอเคนะครับ เราก็จะสร้างนะ เราไม่ต้องไปเข้าร่วมกลุ่มกับคนอื่นนะครับเตะเราออกนะ โอเคเราสร้างเลย วิธีการสร้างง่ายๆ เราเข้ามาแบบนี้แล้วเราก็ นี่ กดนะครับ เราก็ต้องมาเลือก ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้จะฆ่าเว้ย ตัวนี้เหรอไม่ใช่สามชา อุ้ยไม่ใช่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นภารกิจของผมเหมือนกันนะ โอเคเราก็เนี่ย hard นะครับอยู่ในระดับ hard เราจะ เอาคนเดียวเปล่าเราคนเดียวครับเราฉายเดียวครับ คลิปนี้ไม่มีใคร ยุ่งมาโอเค เราเข้ากดเข้าร่วมออกเดินทางเลย นะครับ เกมนี้เหมือนสร้างไม่สมบูรณ์นะแต่ก็ว่าเขาไม่ได้ นะครับ เกมนี้มันก็อาจจะ lag ๆเป็นบางครั้งนะ แต่มันก็ไม่ค่อย lag เท่าไหร่หรอกถ้าเราไม่ได้อัด เนี่ยมันก็ไม่ค่อย lag นะ ไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะ ก็เป็นเกมที่ภาพสวยอยู่นะตัวละคร ภาพสวยอ่ะภาพสวยภาพสวยภาพสวยเฮ้ย มีเป็ดด้วยนะครับ โอเค เราก็พอแค่นี้ดีกว่าเราไปเลย นี่มาแล้ว ได้เวลาออกเรือ น่า คนมันรอ นะครับ ไปแล้ว ทำไมเรือยังไม่ไปเลย โอ้เสียงเกมดังมากครับ ดังจริงๆเสียงเกม ขออนุญาตดื่มนะครับ ดื่มน้ำนะครับ น้ำกาแฟนะครับ ที่เพิ่งซื้อมา โอเค ก็อยู่ในด่านหิมะนะ อะไรฮาวโลโลโลอะไร ไม่ใช่ฮาวนะ อ่านไม่ถูกจัดการเลยนะครับ อย่างกับ Devil May Cry ครับ อุ้ย ถ้าแปลงร่างได้ก็ Devil เลย เฮ้ยบังอาจบังอาจสี่นะครับผมจะได้อัพ skin อัพอะไรนะ นี่นะครับกด Z ก็จะเป็น skin ของดาบใหญ่เรานะ แต่งตัวนี่หน้าตาเหมือนดันเต้เลยนะ ครับ โอเคเราก็จะพูดนะครับ มันก็จะมีสายต่อสู้ต่างๆนะ ผมก็เลือกสายดาบใหญ่นะครับ สายดาบสายอาชีพดาบนะครับเฮ้ย โอ้โหทำไมเสียงแบบนี้เฮ้ย เหมือนจะโดนระเบิดแล้วหูดับนะครับโอเค มันมากนะมันก็ลื่นใช้ได้ โอเคนะครับ เกมนี้ภาพก็ใช้ได้นะครับสามารถเล่นแก้เครียดได้ดีนะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อเกมนะครับเกมก็ยิ่งแพงๆอยู่ด้วยนะสำหรับพวกเรานะครับที่เป็นคนธรรมดา นะเราก็วิ่งไปเลยกด W W นะ ไม่มี E นะครับไม่มี W E โอเค W รัวๆนะมันจะวิ่งให้ จัดการ เฮ้ยจะงับเหรอ โกรธแล้วโกรธแล้วนะ โกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว แมงมุมเหรอเหยียดแมงมุมเว้ย โอเคนะก็นี่ก็จะเป็นเกมมันๆเกมนึงอาจจะมีหลาย part หรือเปล่าไม่รู้ นะ สำหรับผมก็ถือว่ามันมาก เฮ้ยทำอะไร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  กระจายครับตอนนี้ ดาบนี้ก็จะเป็นดาบที่ซื้อมาแล้วก็อัพนะครับอัพให้มันแรงขึ้น นะผมเน้นความเท่มากกว่านะผมจะเน้นเท่มากกว่า โอเคจัดการ บอกไปเมื่อกี้นะครับผมเป็นคนเน้นเท่มากกว่าที่จะ ดูแข็งแกร่งครับปึ๊บหลบได้ ตายแล้ว ก็โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่มัน Devil May Cry 4เอ้ย6หรือ8เนี่ยฮะ มันเลยเกินนะครับฆ่าฟัน ไปนะครับ เราก็สามารถเล่นแบบ4คนได้นะครับ co-op เฮ้ยออนไลน์เนาะ เราก็เล่น4คนมาลุมก็ได้นะแต่มันก็อาจจะมีการแย่งฟันกันนะแต้มของเราก็อาจจะน้อย จัดการเลยครับ จับมัวพูดมากจัดการเลย เฮ้ยเผลอกดนะครับ เผลอกดรัวกันนะครับกดผิดปุ่มนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมาโถเฮ้ยโดน นะครับ โดนซะหน่อย น้อยน้อยพังอาจมาก นะครับ เมื่อกี้ก็อาจจะเห็นไปกดโดนปุ่มนะครับ ปุ่มนะครับ <laughs> ก็อาจจะเห็น หน้าจอเด้งเมื่อกี้นะ นี่กด E นะครับกระชากวิญญาณ ถ้ากดเลข1เราก็จะมียาอยู่ด้านบนนะเลข4ก็คือยาที่เพิ่มได้เยอะมาก กินเลย อ๋อมีลูกกระเดือกด้วยนะละเอียดมากนะ สำหรับตัวละคร โอเคนะครับเราก็ไปกันเลย จะไม่กดผิดอีกแล้วนะ ก็ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับการ ทำอะไรทำอะไรฮะ โดน โอเคถัดไปนะครับ ไปตายก็ อ้าวไม่โดน ฟันเลยนะครับกับดักพวกนี้ ฟันทิ้งเลยนะครับเราไม่ต้องไปเดินเหยียบ วิ่ง ไม่รู้จักใครซะแล้วนะครับเห็นไล่ฟันนะครับเราไปกันเลย ได้ยินเสียงตัวอะไรใช่แล้วเจอบอสแล้วนะครับ ตัวเบอร์เริ่ม ระวังนะครับ BOSS บอสนะครับ เฮ้ยติดนะครับ โอ้โหติดแล้วติด นะครับเดี๋ยวเราติดเดี๋ยวติดแล้วก็ฟันเอ้ยอะไรอ่ะมีบอส2ตัว ก็ อุ้ยหนีไปพวกแมงมุมบ้าเลย นะ อาจจะเล่นบอสกันนะครับ จัดการบอสเลยครับ เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เล่นยากมากไอตัวนี้ ครับฝีมือก็เพิ่งหัดเล่นนะ โอเคอ่ะ เวนแล้ว ครับเราก็ใกล้จะตายแล้ว เติมยาซะหน่อย โอเค อะไรเนี่ย ทุบดาบก่อนนะครับ ทุบอะไรอ่ะ นะครับ โอเค เรียบร้อย จัดการ พ่นน้ำอะไรเนี่ย น้ำเหนียวเหรอ เราจะใกล้จะตายแล้วนะครับ เฮ้ยหลบได้ โอเคกินก่อนนะครับ โอเคนะครับเลขหนึ่งด้วยเลข อาจจะดูกากๆนะครับมาโชว์กากหรือเปล่าไม่รู้ ไอเวนไอบอสเวน โอ้โหหวัดเบียด โอ้โหเล่นอย่างนี้เหรอ ตายแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งนะเอ้ยเหลืออีกสองเลยเหรอ ขอดื่มยาก่อนนะครับ potion ใน Hunter Hunter นะครับก็จะเรียกว่า potion เฮ้ย โอเค กลับไป ดาบเฮ้ยไอ้นี่มันเราต้องหลบนะครับแต่ลืมหลบ ตายซะ หลบได้หลบได้นะครับ มีปัญหาใช่ไหมไอ้พวกนี้มัน น่าฆ่าจริงนะครับ ขนาด นี่ทำอะไร ตายแล้วนะครับ เหลือตัวสุดท้ายดื่มยาเลย ไม่รู้ว่ากินอะไรนะเหมือนเตอร์มันเตอร์เปียบเลย เวลากินเนี่ย โอเค เต็มแล้วคราวนี้แหละ ไม่รอดแน่นะครับเจ้าตัวนี้ ครับหลบได้ โอ้ย ขอเก็บก่อน เฮ้ย กระชากวิญญาณนะ เฮ้ยหลบได้ เฮ้ยหลบนะครับโอเค เดี๋ยว ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้าย โดนจัดไปจัดไปจัดไปโดน โอเคหลบได้ เอ้ย บังอาจ บังอาจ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 มายุ่งกับข้าได้แล้วไม่รู้อะไรตายซะตายซะไอ เวนโอ้ ไม่ใช่เวนแล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่เสร็จอีกเลย กระชาก ยังถือว่ายังไม่เสร็จนะครับ เราจะไปกันต่อเลย อ๋อด่านนี้เริ่มจะแปลกๆแล้วสิ แค่3ตัวแรกก็โอ้ เหนื่อยมากเกิน3ตัวแรก ไปเลย นั่นไงครับเจ้าตัวแม่เรา อะไรเอ่ย นะครับ จัดการ เราตื่นแล้วนะ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยงูจงอางระวังนะตัวมันใหญ่มาก ครับ หลบนะครับ ตัวใหญ่จะฆ่าง่ายหน่อย ครับโอเคหลบได้ โดนหน่อยเป็นไง หลบได้ ตัดไป อ้ายอ้ายไอเวนเอ้ย เกือบตายแล้ว กินก่อน มาไม่ถึงนะสิ เฮ้ย ว้าย ตายแน่ ช่องโหว่เราเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ ไปครับ ยาเรามีเยอะ นะครับ เสร็จแล้วเสร็จ ยุ่งเหรอไม่รู้จากใครกันแล้ว ยุ่งแล้วใช่ไหมยุ่งแล้วใช่ไหม ฮะ จัดการทุเรศมากนะครับเจอแบบนี้ เป็นไรเจ้าไส้ดินเฮ้ยระวังโอ้ยนะครับตายแน่นะครับ ไปนะครับ เย่ เริ่มจะยาก แย่แล้วนะครับหมดสติแล้วนะครับ คืนสติคุณทันทีนะครับ เฮียจะเสียนะครับ เพื่อเอาแล้วไงครับตอนนี้ พื้นที่สติของคุณ โอเคนะครับเราอาจจะ ภารกิจของเรานะครับ Battle Phase เราแพ้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้พ่ายแพ้นะครับ เราก็ แพ้นะครับฝีมือเรายังไม่โหดนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มเล่นก็น่าจะมีคนโหดๆนะครับฆ่าเจ้าตัวนี้ได้นะ ส่วนผมนะครับก็ ต้องเดินเป็นตอล่ำอยู่อย่างนี้นะ โอเคเจ้าหมาน้อยให้กำลังใจฉันหน่อยสิ นะครับ เราได้พ่ายแพ้นะครับ เจ้าเวนนี่นะ หรือว่าเราจะกลับไปฆ่าใหม่แต่เราจะตัดตอนไปเจอบอสเลยไหมนี่ เป็นความคิดที่ เยี่ยมยอดนะ อ้าวอ้าวอ้าวเป็นไรเป็นไร ไอหมูเวนนะครับ เราไปที่ตีเหล็กก่อนนะครับ เราไปซ่อมเกาะก่อน ซ่อมแซมหน่อยสิ ใช่ ซ่อมทั้งหมด นะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ ถ้าไม่ได้เก่ง พอนะ โอเค เดี๋ยว ขอตัดไปตอนไปเจอบอสเลยแล้วกันนะ หลังจากที่เล่นอย่างยาวนาน ก็มาถึงบอสนะแล้วก็ตัดมาตรงบอสเลยนะ ปะโถปะโถอย่าเพิ่งหิวโหยสิเราต้องฆ่าตัวลูกก่อน เอ้ยตอนนี้ฆ่าตัวลูกอย่างเดียว ตัวลูกแล้ว โอเคหลบได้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 นะครับหลบได้ เฮ้ย ห้ามโดนมันโจมตีจะดีที่สุด พุ่งไปแล้ว ครับนั่นคือท่านะปึ๊บโอเค ก็ ตายตายแน่ ยิ้วยิ้ว นี่ได้เวลาจริงแล้ว โอเค ตายก็ตายตาย ตายตายแล้ว บังอาจเมื่อกี้ทำให้ต้องเล่นใหม่เหนื่อยนะเว้ย เหนื่อยนะรู้ไหม เหนื่อยนะรู้ไหมเหนื่อยนะรู้ไหม ครับโอเควิ่งครับ บังอาจบังอาจ บังอาจมาก โอเคนะครับ หลบได้ อะไรกระดึ๊บเป็นไส้เดือนดิน ตายก็ จัดการครับจัดการ โจมตีอย่างหนัก โอเคหลบได้ จัดการจัดการ ทำอะไรทำอะไร โอเคนะครับเราก็รอให้แรงเพิ่มก่อน โอเคนะครับช่วงเนี้ยแหละโอเคหลบได้ จัดการจัดการเฮ้ย จัดการนะครับ หลบได้ โดนหนัก วิ่งหลบได้ จัดการนะครับ โอเค ชนะแล้ว นะครับ เฮ้ยหลังจากที่เล่นอย่างยาวนานเราก็ชนะ จริงเลย ดึงให้หมด โอเคนะครับ โอเค ไล่เก็บก่อน จะหนีไปไหนไอเทม กดบันทึกนะครับหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จ แล้วปิดโอเค ช่วย โอเค หลังจากนั้นกลับไปที่เมืองนะ เราก็ชนะนะครับ เพราะตั้งแต่ตายไปครั้งแรกเราก็เริ่มจับสเต็ปได้นะ เราก็ชนะนะครับ โอเคนะ ไปกันเลย หลังจากฆ่าเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมมีนะครับ เราก็ไปเลยนะโอเค ก็จะมาเล่นให้ดูคล้ายๆรีวิวแหละนะ เกมก็ภาพสวยงาม โอเคให้อะไรเขาไป โอเคนะครับ เราไม่ต้องอ่านนะ ของสิ่งที่ข้าต้องการในตอนนี้นะครับเขาได้สิ่งของที่เขาต้องการไปแล้วนะ โอเคนะครับ โอเค เราก็ไปภารกิจเริ่มต้นนะครับ ภารกิจเราจะมาได้รับภารกิจเฮ้ยนะครับ เฮ้ยอะไรเอาไป โอเคนะครับต่อมาก็จะเริ่มให้ฆ่า3ตัวนั้นแล้วนะครับ เราก็อาจจะ ไม่ได้ฆ่าให้ดูใน part นี้นะ เราก็ไม่มาคล้ายๆรีวิวนะ ถ้าอยากให้ฆ่าให้ดูก็เม้นได้นะ เดี๋ยวจัดให้นะ โอเค นี่นะครับตัวที่เราต้องฆ่า นี่นะ โอเคนะ โอเคออกไป สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ต้อง ทำไม frame rate มันลดอย่างนี้ สำหรับตอนนี้นะครับ frame rate แม่งลดมากนะครับ จบไม่สวยเลย เดี๋ยวหา ที่ frame rate มันขึ้นก่อน นะครับ นอแต่งตัวซะยิ่งใหญ่ไพศาลเลยนะครับ ต่างจากดันเต้นะครับ เราก็ตั้งชื่อว่าคาตานะ X นะครับ ทำไมไม่ตั้งชื่อว่าคอเลสล่ะ ก็ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับ คอเลสไปอยู่ทุกเกมอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับ สวยงามนะครับ เห็นบ้านเมืองนะครับ เห็นวิวชมปลานะครับสำหรับ part ไม่ใช่สำหรับเกมนี้ก็ถ้าใครอยากให้เล่นเพิ่มก็เม้นมาได้นะ เฮ้ยยังไม่ยืนท่า นะเราก็จะนะครับ ไปหา cast เกมเล็กๆมั่งนะครับ ใหญ่ๆมั่งอาจจะ มีบางเกม cast ไม่จบ เช่น Assassin นะครับ ก็เป็นเกมที่จบยากนะ แล้วก็กิน แล้วมันก็อะไรอ่ะ มันอัพช้านะ มีครั้งหนึ่งนะครับ อัพจนไม่ได้นอนนะครับ อัพจนถึงเช้านะครับ แต่เราหลับไปก่อนเปิดคอมทิ้งไว้นะ โอเคนะครับสำหรับตอนนี้ก็ ต้องขอจบลงเท่านี้นะ อยากให้เล่นต่อใช่ไหมล่ะนะเหมือนอาร์คเลยใช่ไหมครับเนอะอยากให้เล่นต่อใช่ไหม คอมเมนต์มาได้นะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยถ้าชอบเนี่ย ส่วนเม้นด่าก็อย่าด่ามากนะ สามารถกดถูกใจไม่ถูกใจได้ถ้าไม่ชอบคลิปนี้นะ ถ้าด่ามากไปเนี่ย เดี๋ยวจะทำใจไม่ได้นะครับสำหรับครั้งนี้ก็บ๊ายบาย See you again นะครับ Yo.